สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Don't Starve Together อีกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อกันหรือยังนะครับ แต่ว่าเรายังพิชิตบอสใหญ่บอสโลก ที่เป็น Celestial Champion ของเกมนี้ยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุยเดินทางต่อนะครับผมใครที่ยังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้เกิดมาต้นเกมผมก็ทำการตัดสาหร่ายนิดหน่อยนะครับพอเราทำการเดินกลับมาที่ฐานก็เกิดไฟไหม้ที่ฟาร์มกิ่งไม้ของเราแต่โชคดีที่เราทำเครื่องดับไฟไว้ใน EP ที่แล้วนะก็ช่วยให้เราสามารถพิชิตฤดูร้อนนี้ไปได้นะทุกคน โอเคโชคดีอยู่ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ต้นรัวแพนที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่ผมเดินไปสำรวจนะครับก็แล้วผมก็จะทำการลงถ้ำเพื่อสำรวจหาโซนรูนนะครับแต่ผมได้เจอกับหมู่บ้านกระต่ายก่อนเลยทำการทุบมันมาทั้งหมดเลยนะครับในช่วงฤดูร้อนแรกผมมองว่าการสำรวจรูนหรือว่าสำรวจใต้ถ้ำนะครับมีประโยชน์กว่าการอยู่บนพื้นดินพอเดินสำรวจไปสักพักนะครับผมก็เจอกับบอสกบอยู่นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้สู้ใน EP นี้นะทุกคนแล้วเดินมาสักพักผมก็เจอกับทางขึ้นถ้ำอีกที่หนึ่งผมก็เลยลองมุดขึ้นไปดูนะครับเพราะว่าผมจะได้หาอาหารเตรียมไว้ด้วยในตัวผมมีอาหารค่อนข้างน้อยผมก็ไม่อยากกินแครอทด้วย เพราะว่าจะเอาไว้ใช้สร้างบ้านกระต่ายนะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำที่เชื่อมกันนะ ก็มาเก็บเบอร์รี่ในโซนที่เคยเป็นหมู่บ้านหมูนะ <laughs> พวกไก่พวกนี้ก็กวนมากเลยอ่ะมันจะมาคอยแบบแย่งเราเก็บเบอร์รี่นะทุกคนดูดิดูดิ <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ โอเค แต่ในที่สุดผมก็จัดการพวกมันนะครับแล้วก็นำมาทำเป็นน่องไก่ย่าง <laughs> กิน โอเค ลงมาสำรวจรูนต่อผมก็เจอกับโซนบึงในรูนนะครับเจอกับโซนเห็ดแดงนะครับแล้วก็เจอกับโซนค้างคาวด้วยนะ และในที่สุดนะครับเราก็เข้าใกล้โซนรูนแล้วนะครับเพราะว่ามีต้นกล้วยอยู่นะต้นกล้วยในถ้ำก็จะมีพวกลังลิงนะครับอยู่เราก็ต้องระวังพวกมันโจมตีด้วยยิ่งตอนนี้เป็น Nightmare Phase นะหรือว่าวัฏจักรฝันร้ายนะทุกคนพวกลิงมันก็จะกลายร่างเป็นลิงเงาแล้วก็ไล่ตบเรานะ ระวังตายด้วย การขี่บีฟโลสำรวจโซนรูนก็ค่อนข้างดีนะทุกคนเพราะว่ามัน เดินได้เร็วนะทุกคนผมก็เดินสำรวจอยู่ในโซนรูนค่อนข้างนานนะในที่สุดเราก็เจอทางเข้าไปหาบอสแรดนะเราจะพิชิตบอสแรดใน EP นี้นั่นแหละทุกคน ทางเข้าหาบอสแรดก็จะเป็นเขาวงกตแล้วก็มีพวกรังแมงมุมอยู่ ก็ ระวังตัวกันด้วย โอเคเข้ามาได้แหละเราก็เอาบีฟโลไปทิ้งไว้ไกลๆก่อนเพราะว่าเราจะแปลงร่างสู้กับบอสแรดนั่นเอง ก็เจอกับถ้ำถล่มนิดหน่อยนะคนก็หลังจากฆ่าบอสแรดแล้วเราก็จะได้เสาหินนะครับเป็นบูปินของเสาค้ำยันไม่ให้แบบหินตกมาถล่มใส่หัวเรานะอันตรายอันตราย โอ้โดนไป2ทีถ้าไม่ใส่เกราะก็เจ็บจัดอยู่นะ ตรงๆ โอเคได้ที่วางวีพอโลเหมาะๆแล้วผมก็จะไปฟาร์มเนื้อ monster จากแมงมุมพวกนี้นะอีก3ชิ้นเพื่อเอามา craft เป็นรูปกวางนะแต่ว่าบอสแรดมันก็เล่นผมซะแล้ว ยังไม่ได้พร้อมต่อสู้เลยเพื่อนบอสแรด ก็หาเนื้อ monster 3ชิ้นเพื่อเอา craft เป็นเทวรูปนะกวางผมมีอยู่1อันละเทวรูปกวางแต่ว่ากลัวไม่พอเวลาเราสู้กับมันเราต้องเดินหลบใช่ไหมล่ะรอมันแบบวิ่งชนเสาอะไรเงี้ยก็ทำการ craft เทวรูปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมมีสต็อกอยู่2อันแล้วก็ไปเตรียมต่อสู้กับบอสได้ น่าจะพอนะ2อันผมว่า จริงๆยืนแท้งสู้ก็ได้แหละแต่ว่า ผมกลัว เลือดผมไม่พอไงเพราะว่าตอนนี้เลือดผมค่อนข้างไม่เต็มนะดูดิ damage มันชนทีก็10อยู่ก็ถือว่าเจ็บอยู่อ่ะ ผมเลยคิดว่าแทงสู้น่าจะไม่ไหวนะ วิธีการสู้ก็ง่ายๆครับรอมันวิ่งชนเสาชนอะไรก่อนนะ phase แรกมันก็จะวิ่งมั่วสักหน่อยนะแล้วก็เดินหลบดีๆ นี่ถอยทีนึง อันนี้ผมตัดสินใจจะยืนแท้งลองดูนะแต่ว่าก็ เหมือนจะไม่ไหวด้วยแหละก็เลย รอก็ได้เราสามารถต่อยมันได้ด้วยทีนึง ใครทุบหัว จังหวะมัน stun เนี่ยแหละโดนชนหินแล้วก็ stun ก็จะเป็นแบบหน้าที่ของเรา damage วูดดี้มันก็เยอะอยู่นะมันเยอะเกินเลยแหละก็เลยทำให้เราจัดการกับบอสได้ค่อนข้างง่ายก็มีบอสน้อยตัวนะที่วูดดี้แพ้ทางหรือว่าแบบฆ่าตายยากอะไรเงี้ยอย่างบีควีนอะไรเงี้ยสู้ยากแล้วก็ dragonfly อย่างเงี้ยหรือว่าบอสกบบอสเห็ดที่มีเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยก็สู้ยากกว่าจะตีตายนะครับมันต้องตัดต้นไม้ด้วยไง หรือว่าบอสไอ้นี่ก็สู้ยากเหมือนกันนะบอส Celestial อ่ะบอส Celestial Champion มันก็สู้ยากนะแต่ว่ามันก็สู้พอสู้ได้เพราะว่าบอสอันนั้นมันไม่รีเลือดใช่ไหมล่ะ แต่ว่าผมก็จะไม่ ผมไม่ใช้ร่างกวางไปสู้กับบอสตัวนั้นหรอก <laughs> เฮ้ย แล้วบอสแรกกลายเป็น phase 2และมันเปลี่ยนร่าง phase 2ก็เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีท่าเพิ่มขึ้นก็คือท่ากระโดดนะ นี่กระโดดมาแล้วปุ๊บกระโดดมันก็ติด stun เหมือนกับเวลามันเดินชนนะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าเงา ท่าหนวดเงาอะ tentacle เงาขึ้นมาจากพื้น มันจะ drop ขึ้นมาตรงบริเวณที่มัน stun นั่นแหละเวลาเราตี ไปเยอะๆทำ damage กับมันเยอะๆหนวดเงามันก็ขึ้นมา อันนี้เราไม่ต้องกังวลกับไอ้ monster เงาที่มาเล่นงานเราเลยนะเพราะว่า damage แบบ AOE ของเรามันก็ทุบไปโดน monster เงาด้วยนะ เพราะผมก็ปล่อยมันตีไป monster เงามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก โอเคเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่นะ <laughs> โอเค จังหวะนี้แหละน่าจะตายแล้ว monster เงาตายยังโอเคตายละ บอสแรดสำหรับผมนะผมมองว่ามันสู้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะถ้าเราลงมาสู้ได้เร็วก็จะยิ่งดีแต่ว่ามันยากตรงหาโซนรูนเนี่ยแหละมันจะใช้เวลาเดินหาค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ เลยผมเลยแนะนำนี่แหละตอนฤดูร้อนแรกนี่แหละมาหาบอสแรดดีกว่านะ ผมจะไม่ค่อยแนะนำแบบฤดูหนาวฤดูฝนเท่าไหร่ หรือว่าฤดูใบไม้ผลิ ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราเอาไป เวลาไปใช้ชีวิตอยู่ข้างบนดีกว่าเอาไว้ทำ quest ป้าเพร์ลทำอะไรภารกิจต่างๆของเราอ่ะหรือว่าทำฐานของเราก็ได้นะ แต่ว่าฤดูร้อน มันจะมีไฟปะทุไงเราก็ขี้เกียจ ดับไฟนี่แหละประเด็นปัญหาฤดูร้อนโอเคแล้วบอสก็ตายอย่างง่ายดายนะทุกคน ลองไป เปลี่ยนร่างเป็นบูดดี้มาสู้ดูก็ได้นะทุกคน monster เงา monster เงาหลงมา นี่ไงต่อย แล้วก็พิชิตบอสแรกเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค ก็ผมจะเก็บแค่คาถา เรียกดวงดาวไปนะเพื่อไปชาร์จในแท่นพระจันทร์ เพราะว่าเราจะพิชิตบอส Celestial ก่อนที่จะมาพิชิตบอสเงาใต้ถ้ำนะ โอเคหลังจากนั้นผมก็จะทำการกลับบ้านนะครับผมระหว่างทางกลับบ้านร่างกายผมมันก็แบบร้อนจัดนะทุกคนลืมไปว่าในตัวผมไม่มีหินอุณหภูมินะก็เลยทำให้แบบ เราเกือบขิดไปในที่สุดนะทุกคน <laughs> จังหวะนี้ผมพยายามหลบใต้ต้นไม้ก็ไม่ช่วยนะ <laughs> มันร้อนเกินอ่ะ ไป ทางรอดเดียวของเรานะตอนนี้ก็คือการลงถ้ำนะผมก็ต้องพยายาม หาที่หลบแดดนะครับหลบแสงอาทิตย์จากเกมนี้นะถ้าเราอยู่ใกล้ต้นไม้ความร้อนมันก็จะลดลงแต่ว่า ตอนนี้ไม่น่าจะพอผมก็เลยจำเป็นจะต้องหาถ้ำลงนะเป็นทางรอดทางเดียว <laughs> เพราะว่าในตัวเราก็ไม่มีแบบไอเทมที่เพิ่ม เลือดเลยนะ จะตายแล้ว จะตายแล้วโอเคถึงถ้ำเลือดเหลือ15 14 13โอเครอดสวย <laughs> ลงมาในถ้ำผมก็ตัดต้นไม้ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็ ทำเป็นหินอุณหภูมินะเพื่อที่จะให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ข้างบนได้เพราะว่าเวลาลงถ้ำมาหินอุณหภูมิเราก็จะกลายเป็นหินอุณหภูมิเย็นจัดนะ ก็อาจจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ข้างบนได้สักพักหนึ่งเลย โอเคพอกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็จะทำการวางบ้านกระต่ายนะหมู่บ้านกระต่ายเพื่อที่จะทำฟาร์มใยแมงมุมของผมนะครับผมเพราะว่า ในต้นเกมผมไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ โอเคหลังจากวางบ้านกระต่ายเสร็จนะครับผมก็ไปตีรังแมงมุมเพื่อเอา รังแมงมุมมาวางไว้ข้างๆบ้านกระต่ายนะทุกคนสำหรับบ้านกระต่ายนะครับผมว่าสร้างอย่างน้อยคือ8หลังนะครับผมสร้างไว้เยอะๆยิ่งดีนะครับเวลา บอสแมงมุมมันสปอนออกมาเราก็จะให้กระต่ายพวกนี้จัดการได้นะ นี่ก็จะเป็นฟาร์มแบบชิวๆเลยนะครับเวลา แมงมุมมันออกมาแมงมุมลูกเล็กเด็กแดงอ่ะกระต่ายมันก็จะจัดการเองแล้วอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าหมวกบอสดวงตาของเรานะครับมันมีแอนิเมชันในการกินอาหารด้วยถ้าเราวางไว้บนพื้นแล้วป้อนอาหารแบบนี้นะ สำหรับใครที่เพิ่งรู้เหมือนผมก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ โอเค แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับต้นรัวแพนของผมมัน spawn ลูกตาออกมานะครับผมก็เลยต้องจัดการตีอ้าวเชี่ยต้นรัวแพนมันกินตะเกียงของผมไปนะผมก็เลยต้องเอาชีวิตรอดจาก เครื่องดับไฟไปก่อนนะทุกคนตอนนี้โอเคพอเช้าแล้วเราก็ตีต้นรัวแพนไป <laughs> โชคดีที่มีเครื่องดับไฟอยู่แถวนั้นพอดีนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ตระหนักได้ว่าเราต้องทำฐานเราให้สว่างเพิ่มขึ้นก็เลยไปเก็บแมลงไร้บับใน ถ้ำพระจันทร์นะครับผมขึ้นมาวางไว้แบบแถวบ้านเรานะ ก่อนจะวางผมก็ไปสร้างบ้านหมูด้วยเพื่อช่วยเราในการตัดไม้นะ แมลงไร้บับผมก็จะวางกระจายกันหน่อยนะครับผมเพราะว่ามี2จุดนะครับผมที่ผมอยากให้มันกระจุกตัวกันอยู่ก็คือฐานกับหมู่บ้านกระต่ายของผมนะครับ โอเคก็จะวางไว้ฐานก่อน10ตัวนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้บ้านกระต่ายพวกแมลงไร้บับนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้อาหารนะเวลาเราปล่อยลงพื้นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเก็บมันไว้ในตัวเราจำเป็นจะต้องป้อนอาหารมันนะไม่งั้นมันจะตาย โอเควางไว้บ้านกระต่ายเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้อีกดีไหม อ่ะวางไว้ตรงนี้อีก สัก5แล้วกันแถวแถวบีฟโลนะ เป็นทางเชื่อมจะได้สว่างสว่าง โอเคแล้ววางไว้ตรงนี้อีก ทีนี้ฐานของเราก็จะเป็นแบบฐานที่มีแบบแสงไฟไม่จำกัดของจริงและนอกจากเสาหมูนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ